ทุกคืนวันก็
สวัสดีค่ะพี่น้องคะตอนนี้เราอยู่ที่หน้างานกันสดๆนะคะ
ความสุขทุกวิธี ด้วยความรัก
กับหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรค่ะที่บ้านดอนกลางอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
ความเมตตาและปราณี ฝากไว้ในใจ
นี่เลย
แฟน
นะคะพี่น้องคะวันนี้เป็นงาน
สำนักงานบ้านเลขที่ 35 หมู่ 3 บ้านขอคำตำบลคอใหญ่อำเภอกู่แก้วจังหวัดอุดรธานี 096 969 8955 096 969 8955 ขอจูงมืออันสูงเกียรติของพี่น้องแฟนหมอลำทุกท่าน
นี่เห็นไหมคะพี่น้องคะ
พบและสัมผัสกับจินตลีลาการแสดง
เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศในงานก่อนนะคะพี่น้องคะ
ของหมอลำเสียงวิหค
ถ้าเกิดเสียงเงียบแสดงว่ามันติดลิขสิทธิ์นะคะพาพี่น้องนะเบิ่งรองานก่อนเด้อ
นกพงศกร ได้ณโอกาสนี้เชิญครับ
ป๊าดคนก็มากันหลายพี่น้องคะมาเรื่อยๆค่ะตอนนี้พี่น้องเข้ามากันเรื่อยๆนะคะ สะอ่อนเนาะพี่น้องเอ้ยคนหลาย อุ๊ย คนมากันเยอะมากพี่น้องค่ะมื้อนี้ หมอลำเสียงวิหคนกพงศกรนะคะมาให้กำลังใจกันด้วยนะคะมื้อนี้เข้าชมฟรีเด้อ นะคะเจ้าภาพใหญ่ใจดีนะคะจากหมอลำเสียงวิหคมาให้กับพ่อแม่พี่น้องอำเภอพนมไพรอำเภอใกล้เคียงค่ะได้มาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะนะคะนี่
ส่งความสุขให้กับแฟนๆกับงานคอนเสิร์ตลูกทุ่งช่วงแรก
พี่น้องคะตอนนี้มากันได้หลายเด้อตอนนี้คนจะเต็มสนามแล้วนะคะ
มอบหน้าที่ให้ ศิลปินนางเอกสาวเสียงใสแจ๋วหนูแหววสิรินันท์หัวใจมีงานเข้า
มีงานเข้ามีงานเข้ามีงานเข้า มีงานเข้ามีงานเข้ามีงานเข้าเสียงใจเรากระซิบมาว่า มีงาน
อันนี้เป็นคอนเสิร์ตช่วงแรกนะคะท้ายให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกันเด้อ
ลูกหลานสิรินันท์สวัสดีค่ะ
บ้านดอนกลางนะคะอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
ตั้งแต่วันแรกพบกับตาเธอ ใจละเมอเจอแล้วไม่ไปสนั่น ตอบความรักเริ่มประปาอย่างพันพัน นี่คือตอนจบใหญ่ที่ใจ รอ มีงานเข้ามีงานเข้ามีงานเข้า มีงานเข้ามีงานเข้ามีงานเข้า หัวใจเราไม่ต้องเหงาอีกต่อไป สาวโสดขอเสียงดังๆหน่อยจ้า ไม่ต้องไปดูหนังอย่างมาเป็นไม่ต้องนั่งฟังเพลงอย่างเดียวได้ ไม่ต้องวิ่งไปทะเลเดินตื่นสายไม่ต้องเข้าไฮไฟเพื่อใคร เหงา มีงานเข้ามีงานเข้ามีงานเข้า มีงานเข้ามีงานเข้ามีงานเข้าหัวใจเราต่อไปนี้มีงานทำ ตื่นขึ้นมาเป็นจังหวะคิดถึง แค่นิดหนึ่งยังไม่เห็นเป็นสุขล้ำปากลอยลอยน้ำใจลอยเป็นประจำต้องการคำใครก็น้ำให้แก่ มัน ลา ขอลาก่อนขอลาก่อนนะความเหงา ลา ขอลาก่อนขอลาก่อนนะความเหงา มีงานเข้ามีงานเข้ามีงานเข้า มีงานเข้ามีงานเข้ามีงานเข้าหัวใจเราไม่ต้องเหงาอีกต่อไป
ผมและปากการุ่งอรุณส่งมอบงานโชว์เมดเล่แอนปอชนทิชาให้เป็นไปเริ่มต้นกันที่นนนี่มันทิตะนางสาวแนนซี่
แนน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 ซี่ แนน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 ซี่ ถึงทำน้ำตาเป็นได้ฉันก็เต็มใจเรียกน้ำสาวแนนซี่ ยามเธอเดินอรชร ยามเธองอนแสนสปี ใครนะใครจะได้จริงมาเรียกคนหญิงฉันว่านายแนนซี่ นนนี่มันทิตาสวัสดีพี่น้องค่ะ ขอเสียงเจ้าภาพแน่ค่ะ แนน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 ซี่เป็นชายที่มีหัวใจอ่อนแอน เดิมชื่อว่านายบุญแมนชอบทำเสียงใจตัวกับตัวทุกที
อันนี้เป็นคอนเสิร์ตช่วงแรกนะคะพี่น้องคะ
หากินกิน
แล้วก็พรุ่งนี้เรามีบัตรไลฟ์สดกลุ่มปิดนะคะ 11 12
ไม่โท ก็เลยลืมโลกพบแต่อารมณ์ดี
ใครที่ยังไม่ได้ซื้อไลฟ์กลุ่มปิดซื้อเด้อ
เธอเลย กันแสนดี เหมือนเพื่อนสตรีคนหนึ่งมาแต่ไหน แน่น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 สิเป็นชายที่มีแล้วที่อำอยู่ในบัตรประชาชนเธอนั้นยังต้องเจอกับคำว่านายชื่อกิ๊บเก๋และพอได้แต่คำนำหน้าเธอว่าบาดใจ บุญแม่เปลี่ยนเป็นแนนซี่ได้ไม่อาจเปลี่ยนนายให้เป็นนางสาวยามเธอเดินอรชรยามเธองอนเส้นสปี ใครนะใครจะได้จริงมาเรียกฉันยิงฉันว่านายแนนซี่ เดินอรชรยามเธองอนแสนสปี ใครนะใครจะได้จริงมาเรียกฉันยิงฉันว่านายแนนซี่ นั่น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 นี่ นั่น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 นี่ถึงคำนำหน้าเป็นนายฉันก็เต็มใจเรียกนางสาวนนนี่ ถึงคำนำหน้าเป็นนางฉันก็เต็มใจเรียกนางสาวนนนี่ ขอบคุณค่ะ
ไปสนุกกันต่อ